ยังเป็นเรื่องของการระบาดนะครับไม่ใช่หอยเชอรี่แต่ในประเทศไทยถ้าพูดถึงการระบาดก็คงหนีไม่พ้นปลาหมอคางดำ
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาไปรวมตัวกันแล้วก็ไปสอบถามแนวทางการดำเนินคดีกับสภาทนายความนะครับสภาทนายความตอบกลับมาแล้วบอกว่าจริงๆตามหลักการเนี่ยคนที่ทำให้เกิดการระบาดจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเยียวยาค่าเสียหายครับ หลังจากที่ตัวแทน สิบสี่ เครือข่ายที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาปลาหมอคางดำยื่นหนังสือถึงสภาทนายความเพื่อขอแนวทางการดำเนินคดีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนล่าสุดนายสมชายอามีนประธานคณะอนุกรรมการสิ่งแวดล้อมฝ่ายคดีและปฏิบัติการเผยว่าการฟ้องร้องคดีเบื้องต้นจะใช้หลักการผู้ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดหรือผู้ก่อให้เกิดมลพิษต้องเป็นผู้จ่ายค่าเสียหายซึ่งมีสามประเด็นที่จะเรียกร้องนะครับประเด็นแรกคือค่าเสียหายส่วนบุคคลของชาวประมงที่เขาไม่สามารถไปประกอบอาชีพได้ เลี้ยงกุ้งก็โดนกินหมดแบบนี้เป็นต้นประเด็นที่สองก็คือค่าเสียหายที่หน่วยงานรัฐต้องใช้งบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านที่เป็นข่าวมาเมื่อวานครม.จะใช้งบตรงนี้นี่เป็นภาษีประชาชนนะครับเอาไปแก้ปัญหาหน่วยงานรัฐก็มีหน้าที่จะต้องไปเรียกค่าเสียหายส่วนนี้จากผู้ที่ก่อให้เกิดมลพิษโดยตรง และประการที่สามหน่วยงานรัฐมีหน้าที่เรียกค่าใช้จ่ายกรณีทรัพยากรธรรมชาติเสียหายจากผู้ก่อให้เกิดปัญหาซึ่งค่าเสียหายก็แบ่งเป็นสามประเด็นอีกจากผู้ก่อมลพิษเท่าที่สภามองเนี่ยที่มีสองส่วนเกี่ยวข้องก็คือส่วนที่หนึ่งหน่วยงานที่อนุญาตนำเข้าละเลยไม่กำกับดูแล และส่วนที่สองคือบริษัทเอกชนที่นำเข้าเพราะการนำเข้าครั้งนี้ก็มีหลักฐานอยู่แล้วว่าบริษัทอะไรที่นำเข้ามาเอาเข้ามาเมื่อไหร่แพร่กระจายไปในพื้นที่ไหนบริษัทดังกล่าวต้องรับผิดชอบด้วย ทั้งนี้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความและคณะกรรมการสำนักงานคดีปกครองจึงกำหนดแนวทางให้ความช่วยเหลือสองแนวทางคือหนึ่งดำเนินคดีแพ่งกับผู้ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในประเทศไทยโดยดำเนินคดีแบบกลุ่มเรียกค่าเสียหายจากการขาดรายได้ของชาวประมง และเรียกค่าเสียหายจากการที่ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายตามหลักผู้ก่อให้เกิดมลพิษเป็นผู้จ่าย และแนวทางที่สองครับก็คือดำเนินคดีทางปกครองกับหน่วยงานอนุญาตที่ละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดทำให้เกิดการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเป็นการละเมิดทางปกครองทรัพยากรธรรมชาติที่สูญเสียไปโดยให้เรียกค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจากผู้ก่อให้เกิดการระบาด รวมทั้งค่าเสียหายจากการที่ต้องสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพครับ
ค่าเสียหายที่เราจะเรียกร้องได้เนี่ยนะครับเท่าที่เรามองดูมันจะมีอยู่สามประเด็นคือประเด็นที่หนึ่งคือค่าเสียหายส่วนบุคคลของชาวประมงที่ได้รับความเสียหายจากการที่ไม่สามารถจะประกอบอาชีพได้หรือว่าการทำอาหารได้เนี่ยลดลงอันนี้เป็นค่าเสียหายรายบุคคลของแต่ละคนที่รับผลกระทบนะครับในเขตอย่างนั้นก็สิบหกจังหวัดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับค่าเสียหายส่วนที่สองคืออะไรคือค่าเสียหายที่ หน่วยงานรัฐจะต้องเข้าไปทำการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกรณีเมื่อเช้าบอกว่าก็ใช้งบประมาณถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านในการแก้ไขปัญหานะครับซึ่งเป็นงบประมาณของประชาชนภาษีเพราะงั้นตรงนี้หน่วยงานรัฐมีหน้าที่จะต้องไปเรียกค่าเสียหาย ในการขจัดปัญหาเนี่ยจาก ผู้รับผิดชอบผู้ก่อให้เกิดมลพิษโดยตรงจะเป็นใครอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ด้านนายวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความบอกว่าสามารถดำเนินการกับรัฐและเอกชนได้โดยจะฟ้องสองส่วนคือคดีทางปกครองและคดีสิ่งแวดล้อมและยืนยันได้ว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะฟ้องดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องคาดว่าไม่เกิน สิบหก สิงหาคมทั้งสองคดีต้องนำขึ้นสู่ศาล
ขณะที่นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาปปชเผยถึงกรณีปลาหมอคางดำบอกว่ากรณีนี้ไม่จำเป็นต้องรอให้มีคนมายื่นเรื่องร้องเรียนนะครับถ้าปปชพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐละเว้นหรือว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่ปปชสามารถดึงเรื่องมาทำได้เลยตอนนี้ปปชมอนิเตอร์ข่าวอยู่ตลอดเดี๋ยวรอผลการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนครับ